บุฟเฟ่ทุเรียนร้าน Ni-Su ปิ้งย่างทะเลเผานะฮะ อันนี้เป็นถนนบางบัวทองราชพฤกษ์นะฮะ นี่มีตั้งแต่ สิบ ถึง สิบสี่ พฤษภา ห้าวันเท่านั้นนะที่เป็นบุฟเฟ่ทุเรียน แล้วก็มีปิ้งย่างทะเลเผาไม่อั้นนะคะ หกร้อยเก้าสิบเก้า สองชั่วโมงนะฮะ ร้าน Ni-Su ปิ้งย่างทะเลเผานะฮะ อยู่ราชพฤกษ์ ที่จอดรถเขาเยอะมากๆนะฮะ Ni-Su บุฟเฟ่ทะเลเผานะฮะ ปิ้งย่างทะเลเผา ตรงจุดนี้เป็นจุด ผลไม้นะฮะ เป็นจุดบุฟเฟ่ผลไม้ เนี่ย ก็จะมีเงาะ มีมังคุด แล้วก็มีทุเรียนนะฮะ มีทุเรียน
เอาทุเรียนยังไงอ่ะ เอาเอาทุเรียนยังไงอ่ะ
จะมีทุเรียนกลับบ้านด้วยนะฮะ ตรงนี้ที่เห็นนี่คือคิวนะฮะ คนมารอคิว เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปดูปิ้งย่างด้านในนะฮะ ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ มีสนามเด็กเล่นย่อมๆ นี่ฮะ คิวยาวเลยฮะ ที่นั่งเยอะมากๆนะฮะ รวมน้ำ refill แล้วถ้าจะกินแค่บุฟเฟ่ต์นะคะ ก็สามร้อยหกสิบเก้าบาท ก็รวมน้ำ refill แล้ว แต่ถ้าจะเอาทุเรียนด้วยนะฮะ ช่วงนี้ก็ราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า นะฮะ อันนี้เป็นจุด อาหารทะเลนะ มีหอยแมลงภู่หอยหวาน หอยแครง หอยนางรมนะฮะ กุ้งสดๆเลย แล้วก็จุดนี้ก็เป็นผักเป็นวุ้นเส้นนะฮะ ก็เป็น เครื่องเคียงนะฮะ ของ หมูกระทะ นะฮะ ก็จะมีเป็นซุ้มผักนะฮะ แล้วก็ในส่วนโซนนี้ก็เป็นน้ำจิ้ม มีทั้ง น้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะ ก็เป็นน้ำอัดลมนะฮะ refill นะฮะ ราคานี้ refill ทั้งหมดเลย นอกจากจะมีน้ำอัดลมแล้วก็จะมีพวก น้ำชามะนาวองุ่น น้ำชาเขียว น้ำเก๊กฮวยอะไรพวกนี้นะฮะ นี่ก็จะเป็นพวก ไก่หมักงาบาร์บีคิว โอ้มีเยอะนะคะ เนื้อหมักงา เนื้อหมักพริกไทยดำ เนื้อสไลด์ สะใบายนาง ปลาหมึก บั้งหนวดปลาหมึก ปลาหมึกวง อันนี้นะคะ เป็น ของบุฟเฟ่นะฮะ เป็นของปิ้งย่าง นอกจากนั้นก็ยังมีเนื้อด้วยนะฮะ ใครใส่เนื้อนะ เนื้อออสเตรเลีย แล้วก็พวกแซลมอนดอง กุ้งดอง ซีอิ๊วนะ นี่เป็นปลาดอลลี่ เต้าหู้ ลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นเอ็นไก่ ปูอัด ซาลาเปาชีสนะคะ ฮอทดอก ไส้กรอก นี่ก็คืออาหารสำเร็จ ทำเสร็จแล้วนะฮะ สำหรับคนที่ไม่อยากปิ้งย่างก็นี่เลยฮะ ข้าวคลุกกะปิก็มีนะ ผลไม้แช่อิ่ม ผลไม้สดนะ แตงโม สับปะรด แก้วมังกร แคนตาลูป แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นขนมหวานนะ ก็เป็นพวกไส้กรอกนะ ที่นั่งก็เยอะมากๆด้วยนะ เรามาในวันอาทิตย์ที่สิบสองนะฮะ ร้านเขากำลังมีบุฟเฟ่ทุเรียนนะฮะ ช่วงนี้ มีห้าวันนะฮะ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็น ไอติม ถ้าต้องการไอติมต้องแจ้งพนักงานนะฮะ ไอติมหนึ่งคนต่อหนึ่งถ้วย ทานหมดแล้วหยิบได้เรื่อยๆ แต่ให้แค่คนละถ้วย หมายถึงรอบละถ้วยนะ ตักแต่พอกินนะฮะ ค่าปรับขีดละห้าสิบนะฮะ ให้ดูบรรยากาศของร้านนะ ที่นั่งเยอะอยู่นะ ที่นั่งโซนรอบนอก ปิ้งย่างทะเลเผานะฮะ นะอยู่ติดถนนราชพฤกษ์นะ ราชพฤกษ์แล้วก็ตรงที่เราเห็นตรงนั้นก็คือที่จะไปพระรามสี่ไปถนนแจ้งวัฒนะนะฮะ เนี่ยที่เราเลือกมา ก็เป็นทุเรียนแบบนิ่มนะ เพราะว่าเราชอบกินแบบนิ่มๆนะฮะ เขาก็มีให้เลือกหลายแบบนะ ก็มีทั้งแบบ แบบแข็งเลยก็มีนะ แล้วก็กรอบนอกนุ่มใน แล้วก็นิ่มแบบนี้นะฮะ ถ้าเราไม่กินปิ้งย่างนะ เราก็กินแบบนี้ก็ได้นะ ก็มี อาหารทะเลให้กินอยู่นะ ผัดกะเพราทะเลแล้วก็ ปลากระพง ทอดน้ำปลานะฮะ เราเลือกนั่งในห้องแอร์นะ ถ้าเป็นห้องแอร์เนี่ยเขาจะให้ได้แค่หมูกระทะแค่นั้นนะฮะ ส่วนปิ้งย่างเตาถ่านอะไรเงี้ยต้องออกไปโซนด้านนอกนะ ก็โอเคนะสำหรับบรรยากาศของบุฟเฟ่ทะเลเผาร้าน Ni-Su นะฮะเส้นราชพฤกษ์ราคาบุฟเฟ่ปกติ สามร้อยหกสิบเก้า บาทนะฮะ ส่วนในวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ พฤษภาคมนี้เขาจะมีแบบบุฟเฟ่ทุเรียน มาด้วยนะคะ ก็ราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะ ก็เลือกเอาเราไม่ทานทุเรียนเราก็ทานปิ้งย่างนะ ร้านนี้เขาเปิดบ่ายสามโมงครึ่งนะฮะ แล้วก็ปิดสี่ทุ่ม โอเคนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ